สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกับสาระดีๆด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้นะครับในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันอังคารครับวันนี้เช่นกันครับมีประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอนะครับ ท่านผู้ชมครับสังเกตได้นะครับช่วงนี้นะครับหลายจังหวัดของประเทศไทยประสบปัญหาเรื่องฝนตกนะครับรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วยปัญหาที่ตามมาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องน้ำท่วมนะครับและก็พอน้ำท่วมเนี่ยปัญหาสุขภาพนะครับที่เราเห็นบ่อยๆคือ โรคที่มากับน้ำคือน้ำกัดเท้านะครับวันนี้นะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นน้ำกัดเท้ารักษาได้ด้วยศาสตร์แผนไทยนะครับวิทยากรที่อยู่กับผมณขณะนี้นะครับอาจารย์ศุภจิตแพจุ้ยนะครับนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการสถาบันการแพทย์แผนไทยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
ครับอาจารย์จุ้ยครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับปัญหาวันนี้นะครับที่ผมบอกไปว่าที่บ้านนะฝนตกไหม
ครับ ตกครับตก
บ้านผมก็ตกน้ำท่วมด้วย <laughs> อย่างที่บอกก็คือแบบว่าช่วงน้ำท่วมเนี่ยเราสังเกตได้บางคนเดินลุยน้ำนะฮะแล้วถ้ารักษาอาการ รักษาโรคที่มากับน้ำโดยการเดินลุยน้ำไม่สะอาดเช็ดเท้าไม่สะอาดสกปรกเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือส่วนใหญ่เป็นอะไรครับตรงนี้
ถ้าถ้าลุยน้ำท่วมขังจริงเนาะรักษาไม่ดีทำความสะอาดไม่ดีเท้าไม่แห้งพอนานๆเข้ามันก็จะเป็น
ครับ อืม
เรื่องของน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตที่เราเรียกกัน
ครับ อืมอืม
นะครับก็คือเกิดเชื้อราขึ้นที่ซอกนิ้วซอกเท้าซอกเล็บประมาณนี้
โอ้อันนี้คือคืออาการหลักเลยตรงนี้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องโรคน้ำกัดเท้า
ใช่ครับ ครับ
และถ้าสมมุติว่าเราจะรักษาโรคน้ำกัดเท้าตามประเด็นวันนี้ที่เราคุยกันเรื่องรักษาได้ด้วยศาสตร์แผนไทยอันนี้ช่วยได้ใช่ไหมครับ
ช่วยได้ครับ
ครับมีสมุนไพรหรือข้อแนะนำยังไงที่อยากจะแนะนำประชาชนครับที่ตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องการต้องเดินลุยน้ำณขณะนี้ครับเชิญเลยครับ
อืมถ้าหลักๆเนาะก็คือถ้าถ้าลุยน้ำไปแล้วเนาะหลักๆก็คือจะต้องมีการทำความสะอาดเท้าให้ดีก่อน
อืม อืม
<coughs> โทษนะ
ครับ
ก็คือพอลุยน้ำ <coughs> พอลุยน้ำท่วมขังมาเนี่ย
ครับ
ก็ก็ล้างเท้าด้วยสบู่
อืม
แล้วก็ซับให้แห้งเช็ดให้แห้งผึ่งลมให้แห้งก่อนอันนี้คือพื้นฐานแรกเนาะ
อ๋อครับ อืม
แล้วก็รองเท้าถ้ารองเท้าเป็นรองเท้าหนังรองเท้าอะไรพวกเนี้ยไอ้รองเท้าผ้าใบเนาะ
ครับ
ก็ต้องหมั่นซักตากแดดให้บ่อยขึ้น
อืม
นะครับก็คือถ้าลุยน้ำท่วมรู้ว่าลุยจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็จะมี ลาเป็นเหมือนรองเท้าบูทยางที่มาสวมรองเท้ากันน้ำท่วมจริงๆจังไปเลยเนาะ
อืม ครับ เออผมติดรถไปนะไอ้ที่แบบว่าเป็นแบบสำหรับสวมแล้วก็ไอ้นี่เลยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสกับน้ำโดยตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวนี้มันก็จะบางๆหน่อยไม่เป็นรองเท้าบูทเนาะสามารถที่จะสวมทับไปได้เลย
ครับ อืม ครับก็ติดไว้ก็ดีตรงนี้นะครับแต่ในกรณีถ้าเราลุยแล้วอย่างที่อาจารย์จุ้ยบอกอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า
เราก็ต้องดูแลความสะอาดให้เป็นอย่างดี
ใช่ครับถ้าถ้าลุยแล้วอย่างที่รถผมเนี่ยผมจะมีน้ำขวดใหญ่อยู่ถามว่าทำอะไรก็คือบางทีไปกินข้าวเสร็จฝนน้ำตกลุยน้ำขึ้นรถน้ำมันก็สกปรกน้ำอยู่ในท่อ้เราก็เอาน้ำเอาน้ำดื่มหรือว่าขวดน้ำดื่มมาใส่น้ำประปาเราไว้ก็ได้
นะครับ อืม อืม <laughs> อืม อ๋อ โอ เออ เออ
ก็มาล้างเท้าแล้วก็เช็ดเช็ดนิดนึง
เออ โอ้โหคุณนี่รอบคอบมากเลยตรงนี้นะครับก็ถือว่าก็เป็นทางออกของแต่ละคนนะครับที่ว่าจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการลุยน้ำตรงนี้
อะไรประมาณนี้นะครับ ใช่ ใช่ครับ
เอาละครับเราอยากรู้แล้วว่า สมุนไพรเนาะที่จะมารักษาเกี่ยวกับเรื่องอาการน้ำกัดเท้าที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ
ครับ
มีอะไรบ้างครับคุณหมอ
ถ้ามีอะไรบ้างเราขอแบ่งเป็นสองสองกลุ่มก็ได้เนาะกลุ่มหนึ่งก็คือถ้า
ครับ
ถ้าเรา อยู่ในชุมชนเมือง
อืม
นะครับไม่สะดวกที่จะทำอะไรเองนะครับก็สามารถที่จะไปร้านขายยาไปคลินิกการแพทย์แผนไทยอยู่ที่นนท์ก็ขายของก็มาที่กรมเราก็ได้
อ่า อ่ากรมการแพทย์แผนไทยนะครับ
เนาะ ก็หลังจากที่เมื่อกี้ได้บอกไปเนาะก็คือมีการแบบล้างเท้าให้สะอาดซับให้แห้งเสร็จแล้วนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ใช้ทิงเจอทองมันช่าง อันนี้เบิกจ่ายได้เนาะเป็นหลอดๆเลยก็ง่ายก็คือเท้าแห้งก็เอามาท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 าผึ่งไว้แห้งนิดนึงให้เท้ามันแห้งเนาะ
เออ ครับ อืม ได้
ทิงเจอทิงเจอพู
อืม
นะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะก็มาทาตามซอกนิ้วซอกเท้าได้เหมือนกัน
ครับ
ยาเปลือกมังคุดขี้ผึ้งพญายอพวกนี้เป็นยาที่สำเร็จรูปแล้วเป็นหลอดพร้อมใช้
ครับ อืม
นะครับ
ครับ อันนี้ที่อาจารย์จุ้ยพูดมาตรงเนี้ยคือเราสามารถที่หาซื้อได้เลย
ครับ หาซื้อได้ครับ
นะครับหาซื้อได้ตามแบบว่าอย่างลงอย่างนนทบุรีก็ที่กรมการแพทย์แผนไทยของเราศูนย์ส่งเสริมใช่ไหมตรงนี้
ใช่ ศูนย์ส่งเสริมการแพทย์แผนไทยหรือว่าร้านขายยาพวกนี้เป็นยาสมุนไพรทั่วไปร้านขายยามีจำหน่าย
เราบอกเขาได้เลย หรือว่าเรามีอาการอย่าง
บอกบอกได้ครับหรือไม่ก็บางทีมันก็จะมีทั้งยาแผนไทยและแผนปัจจุบันเนาะเราก็ลองไปหาเขาว่ามีทิงเจอร์มีพวกนี้ไหมที่ผมบอกไปเสียชื่อเมื่อสักครู่
อืม
นะครับเอามาใช้ก่อนหรือว่าถ้าเป็นหนักเป็นหนักจริงๆน่ะเภสัชกรประจำร้านยาอาจจะมีบอกใช้ตัวนี้ดีกว่าไหมอะไรแบบนี้ก็ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเภสัชประจำร้านยา
อ๋อ หรือถ้าไม่มั่นใจอะครับ เรารักษาได้เลยไหมหมายถึงว่าพบหมออะไรแผนไทยได้ที่ที่กรมการแพทย์แผนไทยตรงนี้ได้เลยไหมครับ
อ่าถ้ามีอา
ในกรณีถ้ามาถึงที่นี่แล้ว
<laughs> ก็ได้ก็มาที่นี่ก็เราก็มียาแต่ถามว่ามันเป็นอาการเบื้องต้น
<laughs> ครับ อ๋อ อื
เนาะก็คืออย่างสโลแกนกรมเราตอนนี้
มครับ ครับ เจ็บ
คิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอ
อ๋อ โอ้เจ็บป่วยคาใดนะเออ
อาจารย์ ใช่เจ็บป่วยคาใดก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น
คิดถึงเนี่ยโอ้สโลแกนนี้เลย
เป็นหนึ่งเจ็บป่วยเหมือนกันขายของเลยก็คือสามารถที่จะเตรียมยาสมุนไพรตัวนี้ไว้ใช้ได้
ครับ อืม อืม
โดยเฉพาะบ้านใครอย่างพี่เอกบอกเมื่อสักครู่เนาะบ้านเราก็นนทบุรีนะครับ
ครับ อืม
ฝนตกน้ำก็จ่อท่วมจ่อท่วมจ่อท่วมอันนี้เราก็พกไปได้
<laughs> ใช่ใช่อันนี้ก็ถือว่าง่ายต่อต่อต่อการใช้แล้วกันนะครับ คนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่อาจจะหายาหรือสมุนไพรตรงนี้ได้ยากหน่อยนะครับแต่สำหรับใครที่อยู่แบบว่าในแบบว่าพื้นที่ต่างจังหวัดตรงนี้ผมว่าสมุนไพรบางบางตัวก็หาง่ายเนาะ
ใช่ครับ ใช่หาง่าย
ที่เอามาใช้รักษาตรงนี้นะครับ ตรงนี้
เอาจริงๆมันก็ก็ทำได้ทุกบริบทเนาะถามว่าจริงๆมันก็เป็นสมุนไพรเครื่องเทศเครื่องแกงเราก็หาได้ตามอ่าห้างสะดวกซื้อแถวบ้านก็มี
ครับ อืม
นะครับก็จะเป็นขมิ้นชันอันนี้ก็ใส่กับข้าวใส่แกงอยู่แล้วเนาะขมิ้นชันข่าแก่ๆใบพลูเปลือกมังคุดเพิ่งหมดฤดูกาลมังคุดไป
อืมขมิ้นชัน ครับ อืม เออครับ
บางบ้านถ้าถ้ารอบก่อนที่ผมพูดถึงการเตรียมเปลือกมังคุดไว้กินแก้ท้องเสียประมาณเนี้ยเปลือกมังคุดก็สามารถที่จะใช้ของน้ำกระเท้าได้เหมือนกัน
เปลือกมังคุดที่เราทานแล้วเราทิ้งเปลือกเนี่ยนะ
อ่าเราเรากินเมล็ดเข้าไปแล้ว
อ่ากิน
เรากินหวานหวานเปรี้ยวๆไปแล้ว
ครับครับ
เราก็จะมี
กินผลเข้าไปละอันนี้
<laughs> กินกินผลเข้าไปแล้วมันก็จะเหลือเปลือกผล
<laughs> เออ เออ
เนาะไอ้สีม่วงๆอะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะเก็บตัวนั้นไว้อันนั้นก็คือรอบก่อนอะบอกว่าแก้ท้องเสีย
อืม อืม
รอบนี้เขาเก่งเขาทำได้หลายอย่างเนาะก็สามารถที่จะเอาเขาอะมาฝนกับน้ำปูนใสหรือน้ำซาวข้าวหรือน้ำเปล่าก็ได้
<laughs> ครับ คุณหมอผมถามนิดนึงสมมุติว่าผมจะใช้เปลือกมังคุดอย่างที่อาจารย์ช่วยบอกตรงเนี้ยเนาะ
ครับ
ครับคือว่าผมจะต้องเอาเปลือกมังคุดไว้ยังไงอะทิ้งไว้แล้วใส่ไว้ในถุงหรือว่าอะไรยังไงครับต้องเก็บไว้ในลักษณะไหน
ล้าง พอกินเสร็จเราก็ล้างเขาเนาะล้างความหวานเขาล้างฝุ่นเขานอกเด็ดจุกขั้วมันทิ้งแล้วก็ไปตากแดดทิ้งไว้
ครับ อืม อ๋อ
วางตากแดดทิ้งไว้เขาก็จะแห้งๆแข็งๆเลย
ครับ
พอมันแห้งดีตากหลายๆวันเนาะเราก็สามารถที่จะเก็บเขาใส่ถุงไว้ก็ได้
อ๋อครับ
นะครับ
เก็บไว้เอาก็เหมือนกับว่าเก็บทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ให้ไม่ให้ชื้นตรงนี้ใช่ไหมครับ
เก็บทั่วไปเหมือน เหมือนพริกแห้งทั่วไปถ้าสมมติเราจะเก็บของแห้งๆมีก็เหมือนปกติเนาะหอมกระเทียมก็คือทุกสิบห้าวันทุกหนึ่งเดือนเราก็ออกเขาไปผึ่งแดดใหม่เพื่อไล่ความชื้นมันก็จะเก็บได้นานขึ้น
อื ม ครับโอ้อันนี้คือเทคนิคนะครับในการเก็บเก็บเพื่อที่ว่าเป็นเป็นเอามาใช้ในยามจำเป็นตรงนี้
ใช่ ใช่ครับก็พอสมมติเนาะถ้ามีเปลือกมังคุดก็เอาเปลือกมังคุดมาฝน
อืม
ฝนกับ ภาชนะอะไรก็ได้นะหินลับมีดหรือมีดขูดขูดตำตำครกตำตำก็ได้เนาะ
ครับ อืม
แล้วก็เอามาผสมกับน้ำเปล่าหรือน้ำปูนใส
อืม
แล้วก็พอเราล้างเท้าเสร็จทุกอย่างเนาะที่จะใช้คือเน้นเน้นว่าเอาน้ำสบู่มาล้างเท้าแล้วก็ผึ่งให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยเอาพวกนี้มาทา
ครับ อืม
นะครับก็คือเอาเปลือกมังคุด
อืม
นะครับมาฝนแล้วก็มาทาเท้าทิ้งไว้
ครับโอ้
กับอีกอันหนึ่งก็คือกับเครื่องแกงเหมือนกัน
อา
นะครับก็คือข่าแก่ๆ
ข่าแก่เนี่ยเหรอครับ
ข่าแก่เลยฮะไปตลาดซื้อข่าแก่ๆแข็งๆมาเลย
อืม
อันนี้ก็เอามาหั่นๆแล้วก็ทุบตำหมักกับอ่าเหล้าขาวแอลกอฮอล์ล้างแผล
อืม อ๋อ ครับ
พวกนี้ก็ได้หมักทิ้งไว้สักสามวันห้าวันเจ็ดวันก็ได้แล้วแต่เนาะ
หมักกับแอลกอฮอล์ที่เราเอามาทาแผลใช่เปล่าแอลกอฮอล์งั้นเปล่า
ใช่แอลกอฮอล์ทาแผลก็ได้ครับหรือว่าถ้ามาใครไม่สะดวกเนาะก็ไปร้านสะดวกซื้อเหมือนกันเราเน้นว่า
อ๋อ
<coughs> หาได้ง่าย
อืม
ไปร้านสะดวกซื้อก็คือซื้อเหล้าขาวอะครับเหล้าโรงเนี่ย
ครับ อืม
ขวดหนึ่งขวดเล็กๆก็ได้
<chuckles>
นะครับ
ครับ เอามาหมักนะครับไม่ใช่กินนะครับ
เอามาหมัก
<chuckles> อันนี้
<laughs> เอามาหมักก็คือ
ต้อง ต้องเน้นย้ำอืมเออ
ใช่ฮะเอามาหมักพอหมักกับข่าที่เราทุบไปแล้วเนาะอัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อสอง
ครับ
หนึ่งต่อสามก็ได้นะครับแล้วแต่จำนวนนี้เราไม่ได้เราไม่ได้กำหนดเป๊ะๆเนาะพอหมักเสร็จแล้วก็กรองกรองเสร็จก็จะเหลือน้ำถ้าใครพอมีขวดสเปรย์เก่าๆที่เราใช้แล้วก็เอาขวดสเปรย์นั้นอะเอามาใส่แอลกอฮอล์พวกนี้ไว้พ่นก็ได้
อ๋อ ครับ อืม ๆ อืม อืม ครับ อ๋อ แล้วก็พอเราไปเดินลุยน้ำกลับมาแล้วก็ล้างเท้าให้สะอาดอย่างที่เราแนะนำไปในเบื้องต้นเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็ฉีดตรงนี้
ใช่ แล้วก็ฉีดฉีดแล้วก็ทิ้งให้แห้งพวกมันก็ได้ทั้งสองตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
แอลกอฮอล์หรือเหล้าขาวเนี่ยมันก็ช่วยในการฆ่าเชื้อ
อืม
เชื้อราเชื้อโรคได้บางส่วนเนาะแล้วก็
ครับ
ฤทธิ์จากข่าแก่ๆเขาเนี่ยที่มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียอีกอันนี้ก็จะช่วยกันแล้วก็ช่วยกลบกลิ่นเท้าสมมติด้วยสมมติว่าเท้าเราเริ่มมีกลิ่นอะไรประมาณนี้
อืม อืม ครับ ต้องบอกสรรพคุณทางยาก็
นะครับ
ก็ออกมาพร้อมกับแอลกอฮอล์ที่เราเอาไปพ่นตรงนี้ด้วยนะครับพ่นที่ขาด้วย
ใช่ครับ
โอ้ แล้ว
ตัวที่สาม
ครับผม
ขมิ้นชัน
อืม
ขมิ้นชันที่เรามาใส่แกงกิน
ครับ
นะครับอันนี้ก็มีฤทธิ์เรื่องเกี่ยวกับโรคผิวหนังได้เหมือนกันเนาะก็จะใช้ง่ายๆเหมือนกันครับเอาแง่งขมิ้นชันก็คือเขาก็จะมีขายเป็นมัดๆนะครับมัดละยี่สิบบาทประมาณนี้แง่งขมิ้นชันมาฝนกับน้ำหรือตำแล้วก็เอามาชโลมทาแผลทาเท้าได้เหมือนกัน
<clears throat> อืม อืม อ๋อ ครับ โอ้ อันนี้ก็ประโยชน์นอกจากขมิ้นชันหลัก ๆ เลยที่ ที่เรารู้จักกันที่ไอ้นี่ก็คือว่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินอาหารนะตรงนี้ครับ
ถ้า ใช่ถ้ากินก็บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม แต่งี้น้ำกัดเท้าก็ใช้ได้อีก
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
โอ้โฮ ต้องบอกว่าเป็นยาที่มีประโยชน์มากเลย
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าอย่างที่พี่เอ็กซ์เกริ่นไปเนาะถ้าอยู่ต่างจังหวัดพอมีพื้นที่ก็ปลูกลงดินไปเลยไม่ต้องดูแลอะไรเขาเลยเขาเป็นพืชธรรมชาติ
ครับ อืม ขึ้นเองเลย
อ่าไม่ได้ขึ้นเอง <laughs> ไม่ต้องดูแลอะไรมาก
<laughs> เออ
ก็คือขุดปลูกเขาแล้วก็ทิ้งเขาอย่างนั้นแหละพอเราจะใช้แล้วก็ไปขุด
อืม อืม อ๋อ
นะครับพอปีหน้าเดี๋ยวใบมันยุบเนาะช่วงช่วงปลายปีหนาวๆเดี๋ยวเขาก็จะใบยุบเดี๋ยวปีหน้าฝนมาเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่
ครับ อืม อ๋อ
เขาก็จะวนของเขาอย่างนั้นเราไม่ต้องไปดูแลอะไรเขามาก
ก็ถือถือ ถือว่าสะดวกเลยตรงนี้นะครับว่า
ใช่
อยู่ต่างจังหวัดมีพื้นที่ถ้าปลูกได้ก็ปลูกตรงนี้
ปลูกได้ปลูกใส่กระถางก็ได้ที่บ้านผมก็ปลูกใส่กระถางก็อยู่ได้
ครับผม อ๋อเหรอครับแล้ว แล้วเป็นไง ออก ออกลูก ออกออกผลมาเป็นไงบ้าง
ก็ แตกแง่งแตกหน่อดีเหมือนกัน
เหรอโอ้อย่างงี้ถ้าบ้านอาจารย์จุ้ยน้ำกัดเท้าก็ใช้ขมิ้นชันได้เลยตรงนี้
นะครับ ใช่ฮะ แต่ผมเบิกยาก็ได้
อันนี้ โอเคอันนี้เราแล้วแต่เราจะสะดวกนะใช้ยังไงนะครับ
ใช่ตัวที่สองไปแล้วตัวที่สามใบพลู
ครับ ใบพลูครับผม
รู้จักกันไหมฮะใบพลู
ใบพลูรู้จัก
ใบชะพูรู้จักไหมฮะ
รู้จักครับที่เอามากินกับเมี่ยงคำปะ
อ่า เมี่ยงคำใช้ใบอะไรครับ
อะเมี่ยงคำใช้เอาแล้วผมผมหลงนะเนี่ย
<laughs> อันนี้ต้องย้ำก่อนนะคือใบชะพูไว้กินกับเมี่ยงคำ
เออ เออ
ใบพลูไว้กินกับหมาก
ใบ อ๋อใบพลูกินกับหมาก
ใบพลูกินกับหมากเขาจะ
พลูเหมือนกันไงผมก็เลยหลงนึกว่ากินกับเมี่ยงคำ
อ่านี้ก็เลยเราต้องก็ย้ำว่ามันจะมีอยู่สองตัวที่อาจจะ
อืม อย่าเพิ่งสับสนนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นใบพลูนะที่กินกับหมากใช่ไหม
คล้ายๆกัน ใบพลูไว้กินกับหมากเขาจะใบแบบแข็งๆหนาๆหน่อยจะเผ็ดร้อนกว่า
เออ อ๋อ
นะ
ครับ
ก็ใบพลูก็เหมือนกันครับก็เอามาล้างแล้วก็ตำ
อืม
ตำแล้วก็หมักกับเหล้าขาวในกรณีเดียวกับใช้กับข่าเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
รักษากากเกลื้อนแผลฝีหนองพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับเพราะว่าใบพลูน่ะจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ตัวหนึ่งที่มีฤทธิ์ช่วยในการยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อราบนผิวหนัง
อ๋อ โอ้อันนี้สำคัญเลยนะเป็นปัญหาหลักที่แบบว่าเราเดินลุยน้ำนะไอ้พวกเชื้อแบคทีเรียอะไรมันก็มากับเนี่ยแหละ
ใช่อันนี้สำคัญเลย หนึ่งหนึ่งก็คือที่เราลุยน้ำแล้วก็ความเชื้อโรคจากน้ำ
ครับ
สองก็คือรองเท้าที่มันอาจจะอาบบางคนใส่รองเท้าหนัง
อืม
มันก็จะแบบว่าบางคนมีเชื้อเดิมอยู่แล้วมาลุยน้ำเพิ่มอีกประมาณนี้เน้นๆก็คือทำความสะอาดเท้าทำความสะอาดรองเท้าเพราะสองอย่างนี้
อืม อืม
มันทำให้เกิดอาการได้บางคนอาจจะไม่ต้องลุยน้ำมากก็ได้
เออก็เป็นเหมือนกัน
เนาะ ก็เป็นเหมือนกันเพราะรองเท้ามันอับมันชื้นบางคนเหงื่อเยอะอะไรประมาณนี้
เจอความอับชื้นอะไรอย่างนี้เนาะ อืมครับโอ้อันนี้ก็แก้ได้ช่วยแก้ได้
นะครับ แก้ได้ครับ
ครับ
แล้วก็
อ่ะรู้สึกจะตัวสุดท้ายแล้วเนาะ
ตัวสุดท้ายก็คือทองพันชั่ง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนเมื่อกี้ข้างล่างก็จะมีทิงเจอร์ทองพันชั่งอันนี้ถ้าที่บ้าน
อืม
หรือว่าแถวบ้านพอมีต้นทองพันชั่งก็สามารถที่เอาต้นทองพันชั่งมาทำทิงเจอร์ได้การทำทิงเจอร์ก็คือการเอาสมุนไพรสดเนาะมาตำแล้วก็หมักกับเหล้า
อืม อืม
ทิ้งไว้เจ็ดวันก็เอามาใช้ได้
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะผสมกับเหล้านะที่เห็นนะตรงนี้นะ
ใช่ครับส่วนมากก็อาศัยเหล้าในการช่วยทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อราเชื้อโรคครับ
เออ อืมอันนี้ก็ท่านที่บ้านท่านอย่างห้าตัวเนี้ยที่พูดมานะครับที่บ้านท่านปลูกตรงไหนหรือว่าหาอะไรเจอที่ไหนในสวนหรือที่บริเวณพื้นที่ข้างบ้านเอามาใช้ได้เลย
ใช้ได้หรือว่าถ้าสมมุติเนาะตอนนี้ก็คือใครอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่กันหลายคนเป็นอสม
เออ เออ ครับ
เป็นแพทย์แผนไทยที่อยู่แถวบ้านที่มีภาวะอาเกิด สภาวะพวกนี้บ่อยแบบน้ำท่วมน้ำขังบ่อยเนาะก็สามารถที่จะซื้อพวกนี้มาทำรอไว้ก็ได้
ครับ เออ ครับ
รอไว้ไม่เสียหลายเพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงครับขางกิโลนึงก็ยี่สิบสามสิบบาท
อืม อืมทำได้เยอะเลยเนาะพูดถึงนะ
นะครับ ทำได้เยอะครับ
กิโลเผื่อว่าอสมนะครับเผื่อประชาชนในพื้นที่ของท่านนะครับมีอาการอย่างที่อาจารย์เขาบอกไปเนี่ยเราสามารถที่จะทำแจกเลย
ครับ ทำแจกทำรอไว้
เนาะ ทำแจกเออทำรอไว้ standby ไว้นะครับเออ
ใช่ครับ
ลูกบ้านใครมีปัญหาเรื่องน้ำกัดเท้าก็ใช้รักษาได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางออกในการดูแลสุขภาพเท้าเนาะ
ใช่ ครับ
ในช่วงฤดูฝนเอาแล้วครับช่วงสุดท้ายของรายการครับอาจารย์จุ้ยครับอยากจะฝากอะไรนะครับกับท่านผู้ชมโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับผม
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะบางทีก็ ตกเย็นออกจากที่ทำงานก็โดนฝนเนาะอากาศมันก็จะเปลี่ยนแปลงความชื้นมันสูงอยู่ดีก็สูงปื๊ดอุณหภูมิตกปั๊บประมาณนี้สิ่งที่ต้องระวังทางแผนไทยก็คือโรคลมเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเห็นได้ง่ายว่าบางทีก็เป็นหวัดเจ็บคอ
อืม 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 ที่เรานั่งกระออมกระแอมเอาเลยที่เรานั่งกระออมกระแอมกันแบบเมื่อกี้นะเป็น
ใช่ฮะ
ผมก็เป็น <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นโรคที่แบบว่าเออเนี่ยเราเราประสบพบเจอในช่วงฤดูฝน
ใช่อันนี้มันก็สิ่งที่จะเป็นบ่อยของคนทั่วไปก็จะเป็นหนึ่งเป็นหวัด
ครับ
เนาะเป็นหวัดเวียนหัว
อืม
บ้านหมุนหน้ามืดผะอืดผะอมอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นปัญหาถ้าแผนไทยก็เรียกว่าเป็นของโรคลมนะครับคือโรคลมมันกำเริบหย่อนได้ง่ายของช่วงนี้
อืม <laughs> ครับ อืม ครับ
ผมลมมันก็จะมีอยู่แผนไทยก็จะมีอยู่ตั้งหกลมแต่ถ้าเอาง่ายๆก็คือจะเป็นลมที่มันเกี่ยวกับเนี่ยครับเวียนหัวบ้านหมุนท้องอืดท้องเฟ้อพวกเนี้ยวิธีการง่ายๆก็คือช่วงนี้ก็เหมือนเดิมก็คือสามารถที่จะหายาหอมหายาอะไรมากินเพื่อบรรเทาอาการตรงนี้ได้
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อ พกยาหอมนะครับ
นะครับ
อืม
อาการหวัดคัดจมูกทั่วไป
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีสมุนไพรที่ที่สามารถที่จะกินได้ง่ายๆนะครับก็จะเป็นพืชผักทั่วไปที่ช่วยในการขับลมแก้บรรเทาท้องอืดท้องเฟ้อ
ครับผม ครับ
นะครับ
อย่างเช่นอืม
อย่างที่เคยเล่า อะไรที่มันช่วยเผ็ดร้อนครับ
อ๋อ กระกระชายได้ไหม
กระชายขิงข่ากะเพรา
เออขิง เออ
แมงลักพวกนี้ถามว่าจะกินยังไงก็คือกินขนมจีนก็ได้ผมก็จะมีใบแมงลัก
อ่าผัดกะเพรา
กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีใบโหระพา
อืม
อะไรพวกนี้ที่ที่เน้นเน้นกินง่ายๆเน้นเพื่อปรับ
คือว่ากิน
สมดุลร่างกาย
อ่า กินสมุนไพรให้ให้เป็นลักษณะเป็นยานะรวมกับอาหารตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับกินเป็นไม่ป่วย
อืม กินเป็นไม่ป่วยก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพดีในช่วงฤดูฝน
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวเราผมกับอาจารย์จุ้ยรู้สึกเนี่ยเราจะมีเสมหะในลำคอกันเยอะละตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะกินปลาสามาแหวงเนอะกินกินไอเอ่อไอตัวลูกลูกอมยาอมไว้นั่นน่ะเอ่อ
ใช่ฮะ <laughs> ยาอมมะ
มะขามป้อมนะครับ
มะขามป้อมนี่
เดี๋ยวผมจะไปทานแล้วตอนนี้ก็เราก็ต้องให้ห่างไกลโรคในช่วงฤดูฝนนะครับ นอกจากน้ำกัดเท้าแล้ว
ใช่ครับ
อาการอื่นที่ตามมาก็ใช้แผนไทยแหละครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับ เจ็บป่วยคาใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอนะครับเอาฝากเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้ฤดูฝนด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับ ในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับ วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ